พลโทพระสิน ศัตราคม นายทหารที่ด่าคนเชิญไปนั่งในองค์กรเพื่อรอรับเงินเดือน เบี้ยประชุม พลโทพระสิน ศัตราคม นายทหารที่ด่าคนเชิญไปนั่งในองค์กรเพื่อรอรับเงินเดือนเบี้ยประชุม ปฏิเสธได้ยากกว่า ตำแหน่งในองค์กรขนาดใหญ่หรือมีชื่อเสียงล้วนมีผลตอบแทนให้กับบุคคลที่รับตำแหน่งงานอย่างงดงาม และมีคนจำนวนมากที่เข้าไปนั่งในตำแหน่งอย่าง กรรมการ หรือประธานกรรมการ โดยที่ในความจริงแล้วไม่ได้ตรากตรำทำงาน แค่มีชื่อใส่ไว้เพื่อรับผลตอบแทน หรือผลตอบแทนพระคุณ ในรูปแบบเงินเดือนหรือเบี้ยประชุม แต่อย่างน้อยยังมีนายทหารซึ่งมีจุดยืนไม่เป็นลูกจ้างในลักษณะนั้น สำหรับการเป็นนายทหารอาชีพแล้วไม่ว่ากองทัพของประเทศไหนก็ตามย่อมยึดถือเรื่องเกียรติยศและศักดิ์ศรีเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำหน้าที่ อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าพฤติกรรมของคนก็มีหลากหลาย บางรายอาจไม่ได้ยึดคติที่เป็นมาตรฐานของชุมชนนั้น แต่ไม่ใช่สำหรับพลโท พลอากาศโท สิน ศัตราคม พลโทและพลอากาศโทพระสิน ศัตราคม พักเกตสำลี อาจไม่ได้รับพระราชทานยศสูงสุดในทางทหาร เหมือนกับที่ลูกศิษย์ของท่านได้รับ แต่ในแวดวงทหารแล้วล้วนมีเสียงยกย่องให้ท่านควรเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับนายทหารและอนุชนรุ่นหลัง พลโทสิน ศัตราคมเป็นทหารผ่านราชการสงครามสามครั้ง ซึ่งรวมถึงสงครามโลกครั้งที่ 1 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี และเหรียญกล้าหาญ ครัว เดอแกร์ จากรัฐบาลฝรั่งเศส ภายหลังยังเป็นเสนาธิการทหาร อันถือเป็นตำแหน่งสูงสุดในด้านการวางแผน หรือสมองของกองทัพในช่วงเวลาที่ไทยอยู่ในภาวะสงคราม ขณะที่ในด้านราชการเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ก็ยังก้าวขึ้นเป็นสมุหราชองครักษ์ นอกจากด้านการทหารในทางการเมืองก็ยังเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเภทที่ 2 และสมาชิกวุฒิสภาอีกหนึ่งสมัย พลโทสิน ศัตราคมเป็นบุตรเพียงคนเดียวของจมื่นทิพย์รักษา เจือ เกษสำลี และนางทิพย์รักษา ละม้าย เกษสำลี กำเนิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2435 ท่านมีพี่น้องร่วมบิดาอีกเก้าคน เป็นชายสามหญิงหก หน้าที่การงานในวิชาการทหารเริ่มต้นเมื่อสมัครเป็นนักเรียนนายร้อยทหารบก สำเร็จการศึกษาเมื่อปี 2451 เริ่มต้นรับยศเป็นนักเรียนทำการนายร้อย สังกัดกรมบัญชาการโรงเรียนทหารบก เมื่อปี 2452 โดยรับพระราชทานเงินเดือน 45 บาท ด้วยความสามารถที่โดดเด่นทำให้กระทรวงกลาโหมคัดเลือกท่านไปศึกษาวิชาทหารบกที่ประเทศเยอรมนี เมื่อปี 2452 กระทั่งเยอรมนีประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรในยุโรป กระทรวงกลาโหมสั่งย้ายไปศึกษาวิชาทหารพรานภูเขาที่สวิตเซอร์แลนด์ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 2457 ไทยยังประกาศตนเป็นกลาง กระทั่งปี 2460 จึงเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตร กระทรวงกลาโหมประกาศเรียกพลอาสาส่งไปร่วมรบในสมรภูมิยุโรป ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2460 รัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักเรียนทำการนายร้อยพัก เกษสำลีเป็นนายร้อยตรีสังกัดกรมทหารบกกราบที่ 3 รับราชการอยู่กับผู้ช่วยทูตในราชการทหารบกในยุโรป ทำหน้าที่เตรียมการและประสานงานก่อนที่กองทหารอาสาจะเดินทางออกจากไทย จึงอาจกล่าวได้ว่าท่านร่วมราชการสงครามตั้งแต่ต้น ก่อนที่ทหารอาสาจะเดินทางไปถึงนายร้อยตรีพักเกษสำลีถูกย้ายจากกองทูตทหารไปประจำการกองทหารบกรถยนต์ ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้บังคับการกองย่อยที่ 2 ได้รับการฝึกที่โรงเรียนการยนต์ จากนั้นจึงถูกส่งไปปฏิบัติการส่งกำลังบำรุงในแนวรบด้านกองทัพฝรั่งเศส เมื่อเดือนตุลาคมปี 2461 ในบันทึกของพลอากาศเอกหรินทร์ หงสกุล อดีตประธานวุฒิสภาบรรยายว่ากองย่อยที่ 2 ของกองทหารบกรถยนต์ติดตามกองทหารฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วด้วยความกล้าหาญ และฝ่าอันตรายลำเลียงทหาร กระสุน เสบียงอาหาร ยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่องจวบจนได้ชัยและเซ็นสัญญาสงบศึกกันเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2461 รัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลื่อนยศเป็นนายร้อยโท เมื่อภารกิจผ่านพ้นโดยเรียบร้อย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีแก่นายทหารหลายนาย กลุ่มแรกมีสามนาย คือนายร้อยโทเภา เพียรเลิศ พลเอกพระบริภัณฑ์ยุทธกิจ นายร้อยโทพักเกษสำลี พลโทและพลอากาศโทพระสินศัตราคม และนายธงชัย โชติกเสถียร พลเอกหลวงสุรณรงค์ องคมนตรี คำประกาศเกียรติคุณตอนหนึ่งมีว่า เพราะได้ทำหน้าที่ล่ามประจำกองย่อยต่างๆ ในกองทหารบกรถยนต์ซึ่งไปราชการสงครามในทวีปยุโรป ได้ปฏิบัติการตามหน้าที่ของตนประจำไปกับกองทหาร ตลอดจนในสนามรบเข้าผ่านลูกกระสุนของข้าศึกด้วยความองอาจไม่ย่อท้อ และหน้าที่ล่ามนั้นสำหรับราชการครั้งนี้สำคัญผิดปกติ เหตุว่าต้องเป็นผู้เชื่อมต่อความเข้าใจระหว่างทหารฝ่ายสัมพันธมิตรกับทหารไทยซึ่งพูดต่างภาษากัน ถ้าไม่มีล่ามแล้วกองทหารไทยก็มิสามารถกระทำกิจการสงครามได้ผลดีเลย และล่ามทั้งสามนี้เป็นผู้ปฏิบัติการได้ผลดียิ่ง เพราะความอุตสาหะวิริยภาพ ภายหลังเดินทางกลับประเทศไทยก็รับราชการได้รับบรรจุเข้ากรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์เมื่อปี 2462 และก้าวหน้าต่อมาในหน้าที่ราชการ อาทิเป็นราชองครักษ์เวรเมื่อปี 2472 ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระสินศัตราคมเมื่อปี 2474 และย้ายมาประจำกรมอากาศยานเมื่อปี 2476 หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ถึงแม้ท่านมิได้เป็นผู้ก่อการด้วยแต่ก็ถือเป็นนายทหารที่ศึกษาในกองทัพบกเยอรมันเช่นเดียวกับนายพันเอก พระยาพหลพลพยุหเสนาการคัดเลือกท่านมาประจำการที่กรมอากาศยานในช่วงที่กรมอยู่ในสภาพบ้านแตกสาแหรกขาด หลังกองทหารฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลรวมกำลังและตั้งกองบัญชาการที่นครราชสีมา อันเป็นที่ตั้งของกองบินเมื่อฝ่ายรัฐบาลชนะนายทหารก็มีหลบหนีบ้างและถูกจับบ้างจึงเป็นทางเลือกของรัฐบาลที่เห็นว่าเหมาะและควร การปฏิบัติหน้าที่ในกรมอากาศยานเรียกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยวางรากฐานสำคัญในกรมอากาศยาน ช่วยแปลตำราภาษาต่างประเทศตรวจแก้ตำราที่นายทหารรับการศึกษาจากต่างประเทศ อบรมทหารที่จะออกไปศึกษาเพิ่มเติมในต่างประเทศด้วย หน้าที่ในกองทัพอากาศมายุติลงในปี 2482 ซึ่งไทยมีข้อพิพาทเรื่องดินแดนอินโดจีนกับฝรั่งเศส รัฐบาลต้องการมันสมองจึงย้ายท่านไปเป็นรองเสนาธิการทหาร หน้าที่การงานยังเจริญก้าวหน้าตามลำดับ และในปี 2487 เป็นปลัดกระทรวงกลาโหมและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นราชองครักษ์พิเศษต่อมาในปี 2489 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นสมุหราชองครักษ์ในรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 ท่านเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปี 2491 และใช้ชีวิตอย่างสงบโดยนิยมปลูกต้นไม้ และยังถูกดึงไปเป็นสมาชิกวุฒิสภา เมื่อปี 2494 ขณะที่ออกจากราชการนั้นมีเงินเดือนขั้น 55 อันเป็นขั้นสูงสุดของข้าราชการทหารก็ได้รับเพียงเดือนละ 1,000 บาทหากเป็นเงินบำนาญตามพระราชบัญญัติในสมัยนั้นก็อยู่ที่ 600 บาทจึงเรียกได้ว่าชีวิตข้าราชการบำนาญของท่านก็ค่อนข้างมัธยัสถ์ถึงแม้จะมีภาวะเงินเฟ้อและค่าครองชีพแต่คนรอบข้างท่านล้วนแทบไม่เคยได้ยินท่านปริปาก ในบันทึกประวัติที่จัดพิมพ์อยู่ในอนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพ พลโทและพลอากาศโทพระสินศัตราคม ภักดิ์เกษสำลี เขียนโดยพลอากาศเอกหรินทร์หงสกุลบรรยายว่าเคยได้ยินลูกศิษย์และอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านหลายคนที่อยู่ในฐานะจะสนองพระเดชพระคุณได้ เคยกราบเรียนเชิญท่านเป็นกรรมการ หรือประธานกรรมการของบริษัทหรือองค์การที่ลูกศิษย์หรืออดีตผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านั้นมีอิทธิพลอยู่ แน่นอนว่าการนี้เป็นที่เข้าใจดีคือการเรียนเชิญย่อมไม่รบกวนให้ท่านไปตรากตรำทำงานใด แต่แค่เอาชื่อท่านใส่ไว้เป็นหนทางตอบแทนพระคุณอันตามมาด้วยเงินเดือนหรือเบี้ยประชุม อย่างไรก็ตามพลอากาศเอกหรินทร์บรรยายว่าเรื่องนี้ทำให้ท่านโกรธอย่างมาก และดุแถมด้วยว่า คุณคิดว่าผมเป็นคนอย่างไร ผมเคยเป็นสมุหราชองครักษ์มาแล้ว มีเจ้านายโดยตรงพระองค์เดียวคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คุณคิดหรือว่าผมจะไปเป็นลูกจ้างใครได้อีก ชีวิตช่วงวัยเกษียณของท่านยังคงออกไปพบปะรับประทานอาหารกับนายทหารนอกราชการ หรือเมื่อปีใหม่ที่มีการบำเพ็ญกุศลและรดน้ำขอพรอดีตผู้บังคับบัญชาในกองทัพอากาศ ท่านก็ไปร่วมด้วยจนท่านลาจากไปเมื่อปี 2525 จากอาการหลอดเลือดหัวใจตีบในวัย 90 ปี ท่านเป็นผู้ที่ได้รับยอมรับว่า ตลอด 90 ปีถือเป็นตัวอย่างของบุรุษที่สร้างตัวเองด้วยความสามารถไปจนถึงตำแหน่งสูงสุดโดยไม่มีความด่างพร้อย